สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ น้องวิวก็พามาหาหน่อไม้เช่นเคยนะครับ
ก็คือช่วงฤดูนี้หน่อไม้ออกเยอะนะคะแอดก็เลยจะมาสับเอาหน่อไม้ไล่ขึ้นวัดนะไม่ต้องสงสัยนะคะที่ควันควันยากันยุงนะคะถ้าไม่ใช้ยากันยุงไม่ได้เลย นะเราอยู่ตอนนี้เราอยู่ที่ป่าหน่อไม้แล้วมันเยอะมากตัว
คือถ้าถ้าจะให้น้องยาวขึ้นมากว่านี้มันก็จะไม่อร่อยเท่าไหร่เนาะ
ใช่นี่ถ้าแบบแบบเนี้ย
ต้องเอาแบบนี้อืม
แบบเนี้ยนี่ ตัวดูเต็มกอเลยเนี่ย
อ๋อ
นี่นี่ พี่เต็มกอเลยพี่น้องเอ้ยผู้
ไปครับ
สุดยอด
มาดูว่ากอนี้จะได้
กี่หนอ
กี่หน่อ
เกินสิบนะ
ไปลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นมามาดูกันเลยทุกคน หน่อแรกของเรา หน่อนี้เลย
อือหือ เอาเหยียดเลย
ก็พี่ๆหลายท่านขำนะแอดสับหน่อไม้ไม่เป็นนะคะทุกคน แอดสับหน่อไม้ไม่ค่อยเก่งนะคะ มีแต่แบบหักเอาเนาะแต่สับแบบนี้ไม่ค่อยได้นะ
อันนี้พาฟัน
เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย มา เฮ้ย โอ้โห
อืมได้เลยแบบนี้
เรียบร้อยอุ้ยพอดีนะ
อืม
ไม่แก่เอ้ยแก่อยู่ ข้างล่างเนี้ยเราไปเฉือนเฉือนออกสักนิดนิดหน่อยเนาะ พอดีได้เลยนี่ หน่อแรก
อ๋อ จัดไป โอเค
แข็งอยู่นะเนี่ย
อืม ไป โอ้ยเด็กการเลย กำลังงาม
ช่วย
ตอนนี้ก็ เสร็จไปแล้วหนึ่งกอเนาะ
หนึ่งกอนี่
นี่ป้าดได้ละเศร้าบาท
เนี่ย
กันขาย
กอเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะมานับนะ
ไปหนึ่ง
หนึ่ง สอง สามสี่ อันนี้ด้วงกินละสี่ ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสามหน่อนะอันนี้คือด้วงกิน
อืมแล้วก็มีหน่อเล็กอีกที่เราเหลือไว้เนาะ
ด้วงอะไร โอ้เยอะมากเต็มเลยแต่เราจะเหลือไว้เก็บรอบหน้านะคะ
อ่าฮะ
เดี๋ยวจะพาไปดูหน่อไม้หน่อใหญ่นะ นี่กอข้างๆเลย
ฝั่งนี้เลยเหรอ
อืม
เฮ้ย จริงเหรอ
นี่ ใหญ่มาก นี่
อ้าวอวบเลยนี่ป๊าด
อวบเลย
อืม
เห็นบอ นี่
นี่นี่นี่แบบนี้เลย
อืม นี่ แบบนี้นะอบๆสั้นๆอย่างนี้แหละ
อื ม อร่อยมากเลยนะแบบนี้
อร่อยมาก ต้มกินนี่สุดยอดเลย
อุ้ยอ่อน อือหือ
บวบสั้นๆน่ากินมาก
<laughs> เริ่มเพี้ยนแล้ว อืมอืมอืมจนได้หักเอาพี่น้องเอ้ย เอ้ย หน่ออวบใหญ่ๆ กันลองซับเบิ่งเลยนะ กำลังออกก่อนเราต้องเติม
อืม
มันของที่
อืม โอ้โห
หมดกระไรพี่น้องเลย
ของแท้แท้วะ
อืมเธอตีนก็แม่นได้หน่อยเร็ว
แมนแมนเต็มเลย มานับดูดิตัวมีกี่หน่อ
มาเราจะ
มา
นับไปด้วย
นับดู
ตัดไปด้วยนะครับ สวยมาก
สวยสวย อื
อือหื
ม
อ กำแน่นพี่น้อง
อุ้ยมีด้วงมีด้วงมีด้วงนะ
ตัวนี้ ตัวนี้เลย
ใช่ใช่ใช่หักเลยหักเลย
ใช่เหรอ
ใช่มีด้วงเห็นไหมด้วงเจาะ
เกิดอุบัติเหตุ คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง
โอ้
มันยาวโพด อ่ะอีกตัวนึง
เดี๋ยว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 เฮ้ยอยาก
อืมฟังเสียง อ๋อพี่ กินได้เบิดเลย
อืมกินได้เบิดเลยส่อมได้เบิดเลย
มดกระไร
ทีนี้เดี๋ยวเอาเสียมนะคะทุกคน
อ่าต่อ
อืม
ขาวจั๊ว อันนี้หน่อไม้ธรรมชาติเลยนะ
อืม อืม อ่อนมาก
นี
ตัวมันยังอ่อนอยู่เลย
่ เป็นไงล่ะโอ้โห
ผาดแล้วผาดแล้วคุณต้องไปอีกได้อีกด้วยนี่
อืม ยากหน่อยนะนอนนี้ เห็นอยู่ปะ
โอ้โห
ทะลุสองเลย
เออ อืมเออ อืม
อือหือ อืมบักไงเลย
อืม
ครับ
อืม ไป
โอ้
นับดู
ย ฮัก
ฮักจ้อย
อ่ะเรามาสรุปยอดก่อนนี้นะ
เยอะมากคือเราต้องพึ่งแรงผู้ชายนะถ้าผู้หญิงขุดก็ ถ้าเราไม่ใช้แรงเยอะๆมันจะไม่ออกนะ <laughs> มันก็จะพลาดนะคะและอีกอย่างหนึ่งแอดวิวก็สับหน่อไม้ไม่เป็นด้วย
ไหน
<laughs> นี่ อันนี้คือหนึ่งกอ
ปาด
เห็นไหม เดี๋ยวเขาจะเอาขึ้นให้ดูนะ
ฮะ
หนึ่งกอทุกคน
ยังไม่ยังไม่รวมมันยาวนะ
ใช่ยังไม่รวมอันนี้
อ่า
ดูสิ สุดยอดว้ายไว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 เดี๋ยวเราจะอันนี้เราจะเอาใส่กระเป๋าไปนะคะ
อ๋อ
วันนี้เต็มกระเป๋าแน่นอนเลย เดี๋ยวเพิ่นไม่กัน
มันแข็งเนาะตามัน
อืม
ตัวนี้ อืม อะไร
อือฮึ
อืม
ระวัง
มันตอดมือ แข็งตัวนี้
อือหือ
แอบอยู่ตรงนี้อีก
อืม ค่ะตอนนี้เราก็หน่อไม้เราได้แล้วนะคะ นี่ทุกคน ก็หลังจากหยอดน้ำกรดเสร็จเราก็ไปหาหน่อไม้พอหาหน่อไม้ก็ ตอนนี้ก็คือเต็มถุงเลยเราจะกลับบ้านกันแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป เขาเรียกว่าซ่อมที่บ้านนะคะแล้วก็จะเอาขึ้นวัดพรุ่งนี้ดูหน่อไม้ของเราทุกคนทั้งหน่อ โตหน่อเล็กแล้วก็มีหน่อยาวด้วยแล้วก็มีด้วงด้วยหนึ่งตัวนะคะคุณพ่อชอบมากก็ ขอขอบคุณในทุกท่านนะคะที่คอยให้กำลังใจคอย support ช่องวิวมาโดยช่องวิวกกอกมาโดยตลอดนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไอวิวแล้วก็ไอเต๋อด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะรอลุ้นว่าเราจะไปทำอะไรกันนะคะบ๊ายบาย